เดี๋ยวท่าน
รถของใครเนี่ย
ท่าน
ฮะ
นี่เจ้าของคนขับคนนี้
โอ้โหมีใบขับขี่ป่ะเนี่ย
หน้ารถทางนี้ครับนายตั้งหน้ารถทางนี้
เอาละตรงนี้แหละมันใช้เราบ่อยนี่แหละมันใช้เราบ่อยนี่แหละมันใช้เราบ่อย
สัมพันธ์เคลื่อนที่ของชมรมอสมตำบลหมื่นไว ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนึ่งหมื่นไวได้มาประชาสัมพันธ์ช่องทางการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับพ่อแม่พี่น้องสำหรับเดือนพฤษภาคม ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและมีโรคประจำตัวเจ็ดโรคตามในใบปลิวที่ทางอสมได้แจกให้กับท่านมีสองช่องทางให้เลือกช่องทางแรกสายด่วนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาตามใบปลิวเบอร์โทรตามใบปลิวที่ทางอสมได้แจกให้กับท่านช่องทางที่สองแอปหมอพร้อมท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้จากใบปลิวที่อสมได้แจกให้กับท่านและรถประชาสัมพันธ์ของชมรม
เทา นะครับขณะนี้ท่านลงมาในพื้นที่เพื่อเยี่ยม
อาสาสมัครประจำหมู่บ้านค่ะของอสม
ผู้ป่วยติดเตียงนำถุงน้ำใจมา
ชมรมประชาสัมพันธ์
อันนี้เขาเรียกรถอะไรคะ
ให้นะครับพร้อมด้วย
รถตุ๊กๆค่ะ
แมสและ
อ๋อ
รถสามล้อหน้ากบ
ไข่นะครับ
รถสำล้อหน้ากบ
นี่คือน้ำใจจากศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันยามท่านมีปัญหา
อันนี้เราลงพื้นที่อ่ะทำไมถึงเอารถคันนี้มาใช้อ่ะคะ
ก็มันมันเท่ดีค่ะแล้วมันคล่องตัวด้วยเข้าซอกเข้าซอยได้
ยามท่านเดือดร้อน นะครับ เราก็ลงมาด้วยมาช่วยกันครับเพื่อบรรเทา
ค่ะ
ออกทุกวันไหมคะ
ปัญหาให้กับพี่น้อง
ออกทุกวันค่ะช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้จะออกออกรณรงค์เชิญชวนให้
ถึงไม่ได้ทั้งหมดก็ขอให้เป็นกำลังใจ ขอเป็นกำลังใจครับท่านบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกทุกท่าน
พี่น้องผู้ที่มีอายุหกสิบปีนะคะ
ค่ะ
และกลุ่มโรคเรื้อรังลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด
ที่อยู่ในช่วง ป้องกันโรคโควิดนะครับอะไรมันก็ไม่ดีแต่อยู่ด้วยน้ำใจ
สิบเก้า แล้วตอนเย็นเราจะมีจุดตั้ง รับลงทะเบียน
อยู่ด้วยกำลังใจครับวันนี้
อ๋อค่ะ
ช่วยช่วยรับช่วยประชาชนที่ลงทะเบียนไม่ได้นะคะ
ท่านเทวัญลิปตพัลลภจึงลงพื้นที่มาให้กำลังใจกับผู้ป่วยติดเตียง
รับลงทะเบียนให้ ค่ะทุกวัน
นะครับอาดาบแดงซึ่ง
ทุกวัน
ค่ะ
เอามาให้แล้วนะครับนั่นคือหน้ากาก
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะตอนแรกจะไม่ค่อยมีคนฉีดนะคะ
อนามัย ก็คงมีอีกสองสามหลังนะครับในตำบล
ทีนี้พอสักพักหนึ่งด้วยการเชิญชวนของเรานะคะ
บ้านมโนกแห่งนี้นะครับด้านหน้านี้ครับท่านครับรอรับหน้ากากอนามัยอยู่นะครับด้านหน้า
แล้วจะมีคนเปลี่ยนใจมาฉีดเยอะเลยค่ะ ก็จะมีมาลงทยอยทุกวันค่ะ
นะครับ ด้านหน้ารอรับหน้ากากอยู่นะครับซ้ายมือครับ
ก็ก็เกือบจะเต็มเต็มเต็ม
ก็คงมีแค่สองสองแห่งครับใน
เอ่อที่ว่าจำนวนตามที่เราตั้งไว้
ในหมู่บ้านมโนกแห่งนี้นะครับแล้วเรา
ค่ะแล้วรถคันนี้นี่ไปทั้งหมดกี่คนคะ
ด้านหลังนะครับเดินไปเลยครับ
สามสี่คนค่ะ
หัวหน้าพัก
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เราจะมีอสมแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่จะช่วยมาลง
มีกี่คันคะเนี่ย
มีคันเดียวค่ะ
มีคันเดียว
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งเรามองว่ามันสะดวก
ค่ะ
อืม
สะดวกแล้วมันเข้าตามช่องตามซอยได้สะดวกค่ะ
ออกบริการมานานหรือยังคะตั้งแต่วันไหน
ค่ะ เราเราทำอย่างนี้มาทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเรื่องเป็นโรคระบาดยุงลายหรืออะไรเราจะทำอย่างนี้มาตลอดประมาณสี่ห้าปีแล้วค่ะ
เอาหัวคณะหัวหน้าคณะคุณอะไรคะชื่ออะไรคะ
นุสลาค่ะ
เอานามนามสกุล
นุสลาผลเรืองค่ะ
ตำแหน่งเป็น
เป็นประธานอสมประจำหมู่บ้านค่ะ เป็น แต่ละหมู่จะมีประธานประจำหมู่บ้านของแต่ละหมู่
ออกตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เราจะออกช่วงเช้านี่ประชาสัมพันธ์รอบแรกแล้วตอนเย็นเราจะออกรับลงทะเบียน ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
เอ่อ อยากบอกอะไรกับชาวโคราชไหมคะในฐานะที่เราต้องออกประชาสัมพันธ์ทุกวัน
ก็อยากให้ฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ ไม่ใช่ฉีดเพื่อใครนะคะ ฉีดเพื่อคนที่ท่านรักค่ะ ฉีดเพื่อตัวเราเองและฉีดเพื่อประเทศชาติค่ะ
ถือว่ารถคันนี้มีคันเดียวใน
เอ่อในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อายุกี่ปีนะคะคันนี้
คันนี้
นานมาก
นานมาก เพราะว่าเราเราไปได้คันนี้มาจากจังหวัดอยุธยา
เป็นรถอนุรักษ์ค่ะ
อ๋อ
สามล้อหน้ากบ
ไหนเล่าเล่าที่มาให้ฟังนิดหนึ่งรถคันนี้ได้มาจากไหน
คันนี้ ด้วยด้วยความชอบส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ก็ก็เลยไปหามาได้ที่อยุธยาค่ะ เขาเรียกไดฮัตสุ
อ่า
เอ็ม พี ห้า ค่ะถ้าถ้ารู้จักกันทั่วไปก็คือสามล้อหน้ากบค่ะ
อืมค่ะ สามล้อ
สามล้อหน้ากบ
หน้ากบ
ค่ะ
หน้ากบ
หน้าเขาจะเหมือนกบ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้หนูไปหามา
ค่ะ ความชอบส่วนตัวค่ะ แล้วก็เอามามาเปลี่ยนสีมาทำเครื่อง แล้วก็ด้วยความที่ชอบเพลงก็จะใส่ใส่เนี่ยค่ะ
อืม
พวกลำโพงพวกแต่งเครื่องเสียงค่ะ
ก็เลยเอา
แล้วหนูเอามา
แล้ว
มาทำ
ทำอะไร
หนู
ตอนแรก
หนูเอามาขับเล่นด้วยความชอบ
อ๋อ
คราวนี้ด้วยเป็นอสมด้วยเราก็เลยอ่ะ เอามาทำประโยชน์ดีกว่า ดีกว่ามาจอดไว้เฉยๆค่ะ ก็เลยไปไปเพิ่มใส่ไมค์
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยเป็นประกาศได้
อายุรถคันนี้ประมาณกี่ปี
จริงๆแล้วนะคะรถอันนี้เป็นรถดั้งเดิมรถอนุรักษ์ จริงๆแล้วมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
อ๋อ หนูชื่ออะไรคะเจ้าของรถ
ชื่อไอวลินพิงขุนทศค่ะ
อ๋อก็เลยเอามาใช้ประโยชน์เลย
ใช่ค่ะด้วย
แต่จริงๆแล้วพอที่ไม่ได้เอามาประชาสัมพันธ์นี่รถคันนี้เอาไปทำอะไร
ขายของค่ะ
ขายอะไรเอ่ย
ขายขนมจีนประโดกค่ะ
ขนมจีนหม้อดินหม้อดิน หม้อ
ค่ะ
โคราช
ดิน
เหรอ
อยู่ร้านหม้อดินค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะคะ
หม้อดินขนมจีนประโดกค่ะ
โอ้ใช่คันนี้ขาย
ค่ะ
เราจะตั้งจะตั้งทั้งหมดอยู่ในนี้เลย
โอ้น่า
นั่งขายบนรถเป็นฟู้ดทรัคค่ะ
นั่งขายบนรถ
อ๋อช่วงปกติเป็นฟู้ดทรัคด้วย
ค่ะ ถ้ามีงานออกเนี่ยค่ะ
อืมแล้วกะว่าจะเพิ่มไหมขยายขยาย
ค่ะ
เป็นแบบฟู้ดทรัคไหม
อ๋อแล้วแต่โอกาสอะค่ะ คือของหนูเนี่ยถอดหลังคาก็ได้
อ่า
อยากอยากถอดใส่คอกก็ได้ อยากใส่หลังคาก็ได้ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน แต่ช่วงนี้หน้าฝนก็เลยใส่หลังคาแล้วก็เอามาประชาสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อ อ๋อถ้าเวลาปกติเราก็ใช้เป็นรถขายขนมจีนประชาแต่พอเวลาอย่างนี้เราก็เอามาช่วยอสม
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเป็นรถประชาสัมพันธ์
ค่ะ